อันแน่
ฮัลโหล
เอ้ยคิดถึงเราอะดิ
ไม่เออ
เหนื่อยไหมวันนี้ไปไลฟ์มาเหนื่อยเปล่า
ไม่เหนื่อยแต่ท้องเสียมันเลยเพลียน่ะ
เอ้า ขี้แตก
อืม
กินยายังมีคาร์บอนเปล่าที่ห้อง
กินไป กินไปหลายเม็ดและ6 เม็ดแล้ว
อืม
อืม
เป็นห่วง
สนุกไหม
มันจะสนุกได้ไงมันไม่มีพวกแกอยู่อ่ะ
อุ้ยรีบมาเร็วนี่ย้ายบ้านแล้วเนี่ยเมื่อคืนนอนไม่หลับนอนตี 4อ่ะ
ยายเข้าแล้วเหรอ
ใช่ เหลือเก็บเสื้อผ้าก็เรียบร้อยเลยพรุ่งนี้เขามาเก็บเสื้อผ้า
เอาละ เอาละ กลับไป ก็คือย้ายไปด้วยจบ
ฉลอง กลับไปก็คือฉลองเพราะว่าได้มง
ว้าย
ใช่
พี่อาจจะซื้อหลังข้างๆเลยก็ได้นะนั่น
อ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 อย่าบอกแล้ว
ยังรอด ยัง รอด
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังปล่อยใจ feel feel
เนี่ยอันนี้เรื่องบ้านปะ
ใช่ใช่ ภาพรวมภาพรวมภาพรวม
โอเค ภาพรวมภาพรวม
หลายๆภาพหลายๆอย่างภาพภาพทุกอย่างที่มีในชีวิตมารวมกัน
อืมภาพรวม อืมใช่
อืม หรือว่าเราสร้างหมู่บ้านของพวกเราขึ้นมาเองเลย
อย่าเลยพี่วีนี่ นะ ขอร้อง
จบ
พรุ่งนี้พี่วีนาอาจจะไปด้วยพี่ไอก็อาจจะไปด้วยพรุ่งเนี้ยที่บ้านอ่ะ
อืม จริงเลยอะไหมค่ะเราได้ไง
นั่นน่ะสิ เธอรีบไปเกิน
แกบอกบอสดิ
ดีแล้วจะได้แบบว่ารีบประกวดรีบทำหน้าที่รีบรับมงแล้วก็รีบกลับมา
เออ นั่น
ฝีกะเดียหน้าของแท้นะน้องนะจริง
โอ้แกนี่งงมากอะคือนี่มานี่อะ ทุกอย่างมันทำให้นี่งงไปหมดว่าแบบอะอะไรวะซึ่งเราก็ไม่ได้ พี่ว่าพี่ไม่เครียดด้วยแหละ
ๆดีแล้วอย่าไปเครียดเลย
อืม พี่แค่ดึงความเป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวกลับมาความเป็นแบบ
ตัวมัมคาเฟ่อย่างนี้หรอ
เออใช่แค่นั้นเลยกลับมาไม่ได้คิดอะไรเลยเว้ยในทุกๆวันที่ออกไปทำอะ
ดีแล้ว
<laughs> จริงๆมันก็เลยดูแบบสบายตามั้ง
แล้วเมื่อวานคนดูเยอะมากเนาะ 25,000คนดูเยอะมาก
เออพี่งงมากว่ามาจากไหนซึ่งวันนั้นอะกลัวมากเมื่อวานกลัวมากแบบหัวโหลกอะ แบบชิบหายไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นแบบไปดู story บอสให้หน่อย แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอะไรอย่างเงี้ยในหัวคือหลกหมดแล้วอะ
ไม่แต่ว่าดีแล้วไงแปลว่ากระแสเรามาแล้ว
เออ
ใครบอกเงียบไม่จริงนะ
เออ เขาบอกบอสไล่มาให้มาดู บอสลงไลฟ์ให้มาดู
วันนี้ทำอะไร
<laughs> น่ารักนะเนี่ย
แล้ววันนี้ทำอะไรอ่ะเมื่อคืนมีกิจกรรมอีกไหมเนี่ย
นี่ เอาต้องถามว่าวันไหนไม่มีกิจกรรมดีกว่าปะ
ว่าแต่อันนี้คือกิจกรรมก็คือหมดแล้วใช่ไหมก็คือได้เวลาพักผ่อน
หมดแล้วหมดแล้วเต๋อต้องเนี่ยเดี๋ยวไปเก็บไปแยกกระเป๋าเพราะว่าเดี๋ยวต้องแบบย้ายเมืองไง
เมือง
อืม อย่ามาทำเบะอย่ามาหาทำอย่างงี้
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังด้วย แต่ไม่รู้ว่างตอนไหน
เล่าตรงนี้ได้เหรอ
ไม่ใช่ แต่ไม่รู้จะว่างตอนไหนลงไลฟ์แล้วบอกด้วยละกัน
ได้
ไปคุยกับ
แน่จริงแกก็บินมาเล่าด้วยตัวแกดิ
เฮ้ยมันจะนานเกินไปนะสิ
มันไม่นานเว้ย
มันต้องอัปเดต
รู้ยังว่า ไทยกับเวียดนามอ่ะมันนั่งมาแค่ชั่วโมงเดียวชั่วโมงกว่าๆเหมือนนั่งไปเชียงใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
รอนะ24
จะอกแตกตายปะถ้าเกิดไม่ได้เล่าอ่ะ
สุดๆคือมันคันปากยิบยิบยิบ มาก
<laughs>
ๆพี่มีนาไลฟ์อยู่เหรอ
หรอ
ลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
หรอ แกว่านี่สวยไหมแกว่านี่
สวย
มีสิทธิ์จะมงได้เลยไหม
ถ้าให้ดูภาพรวม อุ้ยพูดไปจะโดนดราม่าปะวะ แต่ไม่ได้อวยนะแต่หมายถึงว่าเรา
โอ้แต่ไม่ได้อวยคือชอบมาก
ไม่ได้อวยนะคือเราก็มีฐานอะถ้าแน่นๆเลย 4B ที่ต้องการอะแกมีครบแล้วฐานแฟนคลับแกก็แน่นแล้วแฟนอินเตอร์แกก็เริ่มเยอะขึ้น ซึ่งภาษาแกก็ได้ ก็เลยไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่า คือในเขาเรียกว่าอะไรนะในมิสแกรนด์อินเตอร์อะ คือนี้ไม่ได้ตามเลยไงก็เลยไม่รู้ว่า
อืม
มีใครที่แบบทำได้แบบเราไหมอะไรเงี้ย
นี่ชอบมากคำนี้
คืออันนี้คือไม่ได้อะไรนะหมายถึงว่าแค่เราไม่ได้ติดตามคนข้างในอินเตอร์เราเลยไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบพื้นฐานเขาแบบดังมาอยู่แล้วไหมมีแฟนคลับไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ถ้าจะเอาที่แบบขายงานแล้วส่งออกอินเตอร์ได้แกก็ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นอ่ะ ก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ ก็จะมงอ่ะเออก็ไม่รู้นะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ สักทีอ่ะเนาะมันเจอสักทีอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยแต่พูดจริงๆถ้าพูดมุมมองในคนที่แบบเป็นธุรกิจอะไรเงี้ยเขาก็ต้องเอาคนที่อ่ะสมมงคือถ้าแกทำให้เห็นว่ามันสมมงแล้วจริงๆนะเวลานั้นเต็มที่แล้วถ้ามงมันลงอ่ะมันก็ไม่มีข้อครหา ต่อให้แกจะกลับมาไทยแกก็เป็นมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่มีงานที่ไทยเพิ่มขึ้นแล้วก็สามารถเอาไปขายงานได้ในต่างประเทศ โดยที่มีแฟนคลับอะไรอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
เหลิงแล้วไม่ได้เหลิงอย่ามาพูดอย่างนี้ <laughs> พี่คนพี่มาเหลิงแล้ว
ไม่มันก็ทุกอย่างอะเป็นไปได้แต่เราแค่พูดตามเนื้อผ้าที่เราได้มองแล้วก็มุมมองที่เราแบบเห็นจากภายนอกอะไรอย่างงี้ไง
อืม อืมอืมเข้าใจหรือยัง
แต่คือถ้าสมมุติว่าไม่มงเนี่ยมันก็ยังไงก็ top อะ top 5 top 10อะยังไงมันก็ต้องมีสักมงอะ
อืม นี่ก็แบบ เนี่ยจะบอกแฟนคลับตลอดว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรกับนี่ทั้งนั้น ไม่ต้องคาดหวังเลย นี่ย้ำตั้งแต่ก่อนบิดเลยว่าไม่ต้องคาดหวังอะไรก็ตามจากนี่เลย ดูเอา
เพราะนี่เชื่อว่าตอนแกขึ้นเวทียังไงแกก็แบบเป็นอีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าองค์มันลงว่าแบบ ก็ไม่ได้มาแบบ ก็ไม่ยอมเหมือนกันอะ
นั่น
มีนารออยู่อ๋อแกต้องชวนแล้วแหละทั้งนั้นอะ
เรา ไม่คือเรามันขึ้นด้วยกันไม่ได้เหรอเราสามารถขึ้นพร้อมกันสามคนได้ปะ
ได้สิ ได้แกต้องชวนปะ
หรอ แล้วเราก็โง่ซะด้วยสิ เดี๋ยวเราหาก่อนเฮ้ยทำไมถ้าเกิดเขาชวนมาชื่อ ก็ต้องอยู่บนบนปะ หาก่อน อาจจะใช้เวลาประมาณ2 วันนะรอก่อนแป๊บหนึ่ง
มีนชวนแล้ว บอกมีนาส่งคนชวนไปแล้วอ่ะ
ไหนอะ คือคนชวนมาเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวนะหาก่อนนะ
ไปที่มุมฝั่ง
แล้วนี่สามารถชวนเองได้ปะ
ได้ ก็กดอินไว้เลย นางน่าจะขึ้นอีกจอหนึ่งเลยอะส่วนหนูก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
อ๋อแป๊บหนึ่งนะ
กดหัวใจไม่ได้ด้วยอ๋อได้2 วันนะทุกคนรอก่อน
รอก่อน
คนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะกูจะเป็นลม
นี่ไงนี่ คำเชิญเขาบอกให้รอ1 นาทีคืออะไรอ่ะ
อาจจะรอให้มีนากดรับปะ
เออหรือเปล่าเขาไม่กดรับเราหรือเปล่า เปล่านะ
ขอใจรอขอใจรอ
เขาบอกว่ารอ1 นาที รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันอาจจะสายรอนานๆก็อาจทำให้ใจ วุ่นวายรู้ดีแต่อย่างน้อย
ไม่ใช่ เพราะฉัน
ก็ฉันเป็นคน
เป็น เดียว
เดียวที่ รอ อากาศในยามเช้านั้นดูสดใส
ส
แกอยากให้นี่ร้องเพลงอะไรให้ฟังลองบอกนี่จะร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง แฟนคลับขอแทบจะไม่ให้เลยนะ
ดาวหาง ดาวหางฮันเล่ฮันเล่ฮันเล่
โห หรือให้นี่เป็นคนเลือกเพลงร้องให้แกฟัง
ไม่ <laughs> อ่ะอะไรแกลองเลือกเดี๋ยวแกลองเลือกเดี๋ยวถ้าแกร้องอะไรฉันจะร้องให้
<laughs>
แลกกันแลกกันแลกกันอ่ะแกร้องให้ฉันจะร้องให้แกใช่
เอาดีๆ
อ่ะแกลองเดี๋ยว
ให้เลือกให้เลือกจริงเหรอ
แกเชิญมีนาใหม่ก่อนแล้วแกก็รอ
อ่ะโอเค
มีนากดผิด
เฮ้ยมันเชิญไม่ได้อะมันขึ้นว่าตอบให้รอมันเขียนว่ารอสองนาน2 นาที
แรงมาก
คือเราไม่มีดวงที่จะได้คุยกันเหรอหรือยังไง
ตอบ
<laughs> อ่ะเราผิดคนอาหรับตำนานสร้างได้ด้วยมือเรานะ จริงๆแล้ว เดี๋ยวขอคิดก่อนร้องเพลงอะไรให้แกฟังดีนะ
นี่คิดออกแหละ
คิดออกแล้วด้วย แกร้องก่อนก็ได้นะ
อ่ะ จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อยจะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ
นี่
<laughs>
นี่ แล้วฉันจะร้องเพลงอะไรให้แกฟังดีนะแกอยากฟังแบบมูดไหนอ่ะ
ได้หมดเลยเอาที่คิดว่ามันเข้ากับสถานการณ์
<laughs> เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันมีเพลงหนึ่ง คือทุกคนแฟนคือแกแฟนคลับนี่จะเข้าใจว่าเนี่ย จะเป็นคนที่ ทุกคนคือมันไม่ใช่ว่าเชิญได้มันขึ้นว่ารอนาน3 นาทีนี่จะทำยังไงล่ะคะ เชิญใหม่พยายามเชิญแล้วค่ะมันขึ้นแบบนี้ เราจะทำยังไงได้บ้าง หืม ทำยังไงดีเนาะวาสนาผู้ใดเนาะไม่เป็นรองแล้วยังไงอะ
ชาต้องลงหรือเปล่า
แรงมากไม่ฉันจะไม่เสียใครไปสักคน
อุ้ยอุ้ยได้หมวกเวียดนาม
อุ๊ย
น่ารักอ่ะ
ซินดาว อ่ะไหนดูสิเราจะสามารถ เอาเขาบอกว่ามีนาไม่ว่าง
มีนาพยายาม
เฮ้ยคือคนขอเข้ามาแต่แบบว่านี่ไม่สามารถ คนเจอมีนามีนาบล็อกนี่เปล่ายอมรับมา
เอา บ้านแตกเปล่า มีนาขึ้นแล้วอ่ะชวนใหม่
อืม
อ่ะพี่อุ้มชวนใหม่
บึ้มเอามันยังขึ้นว่าไม่ว่างอยู่เลยอะ
ในเพลงเพลงนี้
สรุปของใครมีปัญหา
มันหิวใจของเธอแม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน
เอ้า
ส่งผ่านเพลงนี้ไป
ทำไมเราให้ฟังหลายเพลงจัง
แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่
อืม
20,000มาแน่
นั้น
ต้องให้มีนาขึ้นจอเล็กในอุ้มฮะ
แล้วมันทำยังไง
ไลฟ์จอ
ทุกคนลอง
บอกว่าพี่ชาต้องไลฟ์เอาเหรอ คือข้าต้องไลฟ์จอใหญ่เหรอ
ว่าน้องชายคือจอใหญ่เหรอ
5 ล้าน เหรองั้นน้องชาไปก่อนน้องชาไปขึ้นจอใหญ่พี่มีนาจะได้มาด้วย
ดูยายแหม่มดิ
สามคนเลย
เขากำลัง recap อยู่ถามว่าเป็นไงบอกดี
อ่ะ
เอาไอชาลอตก็เข้ามา
เออ
ไป
นั่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงสิ recap
recap นี้
โดยกูรูนางงาม
เจ๊แหม่มบอกว่าเข้าห้า
นั่นเคาะเลยเคาะหัวแตกเลย
เข้าไว้ก่อน
<laughs> เคาะไว้ก่อน
แล้วเป็นไงวันนี้ เขาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วก็สนุกอ่ะก็เรื่อยๆก็ปล่อยไหลอยู่แล้ว ไม่สนอะไรปล่อยไหลไป
เออ
โอเค มาถึงอะไรมาถึง recap ตัวเองหรือ recap พี่อุ้มอะ
recap ตัวเองทำไม
ล่าสุดจะ recap ตัวเองให้กูฟังอีก
นี่ว่าถ้าไม่มงก็เข้าห้า
นะ ใช่ไหมชาลอต
ใช่แม่ทุกอย่างแบบส่งมากทั้งแฟนคลับทั้ง
อืม
performance ต่างๆก็ไม่ได้กลัวใครอยู่แล้ว
ยังไงต้องอยู่ในห้า
ใช่
นั่น
ยังไงก็ต้องมีตำแหน่งหนึ่งกลับมา กดดันปะสรุป
ใช่
ต่อจาก
ไม่กด
นี้ก็กดดันแล้วเนาะ
ว่าตอนที่ตอน
ไม่กดนี่ไม่กดดันอะไรเลยต่อให้คนจะมากดดันนี่อ่ะนี่ก็ไม่สนใจอยู่แล้วนี่ปล่อยใจตามที่ตัวเองอยากทำ
รู้
มึงไอ้ผู้บ่าวไง
แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมง
คือทุกวันนี้มันก็มีคนกดดันเว้ยแต่นี่ไม่สนใจไง
ยังมี ยังมีอีกเหรอ
เหลือพี่ซัน
ก็มีเรื่อยๆแม่ตาม step อยู่แล้ว
แต่คนชมเยอะนะ
เรา
อืม
อะไรนะ
แต่มีแต่คนชมนะ
อืม
นะ
อืมส่วนมากเขาชมกันในไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นคนมาเม้นเวลากูไลฟ์ <laughs> แต่บอกว่าในเพจนางมีแต่คนชมหมดเลย
อ๋อ
แหมตอนนี้เขาต้องเชียร์แล้วแหมไปประกวดเป็นตัวแทนประเทศไทยเขาก็ต้องเชียร์อยู่แล้วไหม
อ๋อ
บางคนก็ยังมึนอยู่
อืม
มันก็น้อยหรอวะ
<laughs> นี่ ตัวจริง ก็คือ คุณเจ๊แหม่มนั่นเองที่เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มนางงาม
บอก เพจนางงามชม
เออ
ขออนุญาต ทำคีโมแป๊บ
โอเค
ถ้าเราอยู่บ้านเหรอ
อยู่คอนโดเดี๋ยวพรุ่งนี้อะย้ายบ้านย้ายของเอาเสื้อผ้าไปไง
แม่แหม่มตึงสุด
ยังขนไปไม่หมดเลยวันนั้นน่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
บ้านหลังใหญ่อยู่คนเดียวไม่ว้าเหวอะ
แม่หนูร้องไห้อ่ะ
ปวด อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
ว้าเว้
อ๋อมีกระต่ายไง
ก็เดาดึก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 อยู่
เออ เองก็ไปหาซื้อกระต่ายอีกตัวมาเลี้ยงเป็นเพื่อนพะโล้
ไม่เอาเพราะมันไม่อยากมีใครนี่เคยลองแล้ว
แล้วแม่มันอ่ะ
เดี๋ยวมัน <laughs>
ฟิลฟิล โอเคโอเค recap น้องลูกอุ้ม
<laughs>
เออ roommate ประเทศอะไรอุ้ม
เบลารุสค่ะแต่ว่าเขาไม่เข้ามานอนกับหนูเขานอนข้างนอก
ทำไมอ่ะ
ข้างนอกคืออะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ห้องใหญ่เหรอ
เปล่าโซฟา
เอ้า
อ๋อคือมันมีแบ่งห้องเป็นห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันเหมือนคอนโดอ่ะคอนโดสองห้องนอนอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืม
อ้าวเขาก็นอนห้องเขาสิ
ไม่คือเขาเป็นคนแบบคือเขาจะเป็นแบบลุกทำนั่นทำนี่ทำนู่นของเขาไงเขาก็เลยแบบมามาไปไปหนูปล่อยแต่ว่าหนูหลับง่ายมันก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไร
อยู่ไม่สุข
อืมประมาณนั้น
ดีแล้วแหละ เดี๋ยวเผื่อไปเจอไอ้คนละเมอเหมือนไอ้เกด
ไม่ถ้าตบหนูหนูตื่นขึ้นมากระทืบอยู่แล้วไม่ต้องห่วง หนูไม่ปล่อยให้ใครทำหนูคนเดียว แล้วหนูจะสวนกลับในตอนที่หนูมีสติด้วย <laughs> หนูไม่ละเมอ ไม่มี feel โดนกระทำแน่นอนแม่ไม่ต้องเป็นห่วง
<laughs>
เออมีกี่เตียงคะหนึ่งห้องมีสองเตียงค่ะ เออ
แล้วพรุ่งนี้คือเขาทำอะไรกันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็น feel อะไรอะชมหมู่ชมเมืองทำกิจกรรมมันต้องออกอยู่ละ <laughs> มันมีเรื่องให้ออกตลอดอยู่แล้วไง
ไม่ทุกวันเลยเหรอไม่มีวันหยุด
ไม่มีแม่
ดีแล้วแหละจะได้คุ้มไปอยู่เดือนหนึ่งต้องไปมันทุกวัน
ไปเที่ยวไปเที่ยว
ไป
อ๋อ
ไปให้ทั่วแต่งตัวสวยๆไปเที่ยวสวยกว่าคนอื่นไง
อืม อืม
อืมไปเที่ยวแบบสวย
ท้องร้อง
ๆเอาท้องร้องอีกแล้วมาม่า
มีมาม่าอะไรใช่ปะ
อยากกินน้ำพริกกะปิมากเลยอะวันนั้นอ่ะที่สนามบินอ่ะยายทุเรียนเขาตำมาให้แต่ประเด็นคือเราไม่สามารถเอาเข้าไปได้
เออ เหรอ เขาไม่ให้เข้า
อืมแล้วตรงนั้นคือเขาก็สัมภาษณ์จนถึงแบบเวลาเข้าไงหนูไม่มีเวลากินเลย
อืม
อืมถ้ามันไปแตกบนนั้นก็คงเป็นภาระให้กับ
น้ำพริกกะปิ
ทุกคน
จะกินได้อีกทีเนาะ
อืมก็จะคือตำนานอีก
เดือนพฤศจิกาถึงจะได้กิน
โอ้ยแม่พูดแล้วมันดูยาวนานมากเลยอะ
หน่อยละ
ไม่ที่แม่เอาไปให้ชาลอตเอ้ยให้อุ้มกินคือต้องไปซื้อที่กำแพงเพชร
เออ คืออร่อยมากนะต้องบอกก่อนว่าโคตรอร่อยจริง
แล้วเขาไม่ขาย เขาไม่ขาย แต่ที่เอามาได้เนี่ยเพราะว่าลูกเพื่อน
ๆลองยัดใต้โต๊ะดูไหมแม่เป็น feel แบบลองใช้เงินแก้ปัญหา
ลูกเพื่อนแบบเออรู้จักกับเขาไงเขาเกรงใจเขาก็เลยให้มาแต่เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาแม่จะไปบ้านเพื่อนเดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนมันสั่งมาให้
อืม
คือจะสั่งตรงนี้ก็เกรงใจเขาเพิ่งคลอดลูก
ได้ โอเค แม่ก็ไปเลี้ยงลูกให้เขาก่อนดิให้เขาตำจังหวะที่เขาตำอ่ะ
ไม่มันเป็นร้านอาหารใต้ เขาไม่ขายแต่เขาไม่ยอมขายแบบ
อ๋อโอเค
คนไปซื้ออย่างเงี้ยเขาไม่ขาย
ก็แปลว่าเขาไม่ได้ใต้แท้นี่เขาขายอยู่กำแพงเพชรอะ
ไม่รู้เขา ไม่รู้อะแท้เปล่าไม่รู้อะ เขาอาจจะอยู่ใต้
เฮ้ยแปลว่าเองบินเองสองคนบินขึ้นมาพร้อมกันปะ24ปะ
เฮ้ยมีนาไปพี่มีนาไปด้วยเหรอ
ที่เป็น น่าจะ อ้าว ว่าจะไปวันที่24
พร้อมกันนะดิ
<coughs> แต่ยังไม่ได้จองตั๋วนะเองจองยัง
จองแล้วก็ต้องมาต้องไปกับกองอ่ะ
อ๋อ
งั้นเองเอาเลย
อ๋อเองต้องบินไป คนเดียวใช่ไหม
ใครก็เราจองเองไง
อืมอ๋อเราแปลว่าเองกับข้าใช่ไหม
อืมก็คงอยากไปน่าดูพูดแบบนี้
พาแม่มาด้วยพาแม่ไปเที่ยว
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้ตั๋วเครื่องบินแพงอ่ะ
ตั้ง8-9 พันนะ
ก็ซื้อกระชั้นชิดไง
เออ เฮ้ยแต่ดีแล้วที่ซื้อกระชั้นชิดไม่อย่างนั้นติดงานก็ไปไม่ได้ตั้งเอก วันที่ 23อ่ะต้องไปจันทร์อ่ะ
จบ อย่าลืมเดี๋ยวจะส่งร้านข้าวไปให้ นี่เป็นดาราจันทบุรีอยู่แล้วเมื่อก่อน
อ๋อตกใจนึกว่าโจทย์ร้านข้าวให้ไปซื้อแล้วแบกไปเวียดนาม
คงจะไม่ทำตัวขนาดนั้นเอาแต่ใจขนาดนั้นหรอกปะโถเอ้ย
ข้าไม่แวะกินข้าวหรอกนะข้าบึ่งไปเสร็จปุ๊บข้ามุดหัวขึ้นรถกลับบ้าน
อุ้ม แล้วได้เอาน้ำพริกนางงามไปกินด้วยเปล่าน้ำพริกปลาสลิดอ่ะ
หมดอ่ะของหนูหมด
อ้าว
ที่แบบบ้านแอดมินโกดังหนูก็หมดเกลี้ยงน้อยมากหนูแบบโหยหาความเผ็ดเวอร์
นี่ว่าบอสมี
เองไปปล้นห้องบอสดิ
เออ
อืม
บอกนี่คือการปล้น
บอสไปแล้ว
เดี๋ยวไปไล่ดูก่อนว่านอนอยู่ห้องไหน
นี่ว่าบอสมี
อุ๊ย ไม่เอาเดี๋ยวมันจะดู privilege เดี๋ยวเพื่อนๆคนอื่นจะมารุมยำอยู่หน้าห้องอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา
พี่แวนมีแน่
เออเดี๋ยวลองถามดู
ฝากบอกทีบอสจะแบ่ง
เฮ้ยเองข้าโดน พี่เขาโทรตามอ่ะต้องลงก่อน
โอเคได้
อ๋อ โอเค
โอเครู้เรื่องไปแล้วนะ
บ๊ายบายแม่สวัสดีนะคะ
ดี โชคด
บาย
พรุ่งนี้เจอ
ี
รักนะ
กันพี่มีนา
บายบายเจอกันพรุ่งนี้
at home at home
โหอะไรวะรู้สึก แบบ
อะไรอะอยากไป
พรุ่งนี้ข้าจะไปบุกบ้านของชาลอต
ไม่รู้สึกเหมือนแบบ รู้สึกเหมือนเราไม่ได้เข้าพวกเราอ่ะเหมือนเราโดนดีดออกจากแก๊งอ่ะ
เอ้ ยอะไรแล้วยังอยู่ในพวก Powerpuff Girl เรายังเหมือนเดิม
ไปประกวดให้เสร็จก่อน
โอเคก็ได้ไปแล้วบ๊ายบุย
แป๊บเดียวเดือนเดียว บาบุย
สวัสดีทุกคนรักนะ
ไปแล้วเหมือนกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย love love
ไปแล้วบ๊ายบุยสวัสดีทุกคนรัก
เดือนเดียว บาบุย
กันบ๊ายบาย
นะ
บ๊ายบาย love love